อ่ะกับทักทายสบายดี แม่นไผมาแต่เช้าแท้อันนี้ สบายดีลูก สบายดี
ถ่ายรูปเลย
โอ้ ไปเปิดเลยละ เอ็มไปไสนี่ เอ็มมาเอาหยังนี่แต่เช้าแท้ โอ้ ลูกสาว เฮ้ย เช้านี่ ให้ซื้อเสื้อให้ลูก ไอซิน เดี๋ยวเข้าขี้ตมไหมลูก ออกมาลูก ออกมา ออกมา เธอ ให้ยืนมึงดูหา ยืนในป้าลูกมึงดูหา ยืนในเอ้ยชายมึงดู คือสูงเนาะ มันใช่อันนี้ พิง
มายืนให้ไอ้ชายเรายืนเฮียงน่ะ
เธอ
เอาสูงไม่ใช่เนาะ
สูงคือชายมึงดูหาใช้
อยู่ติ
โอ้ ใช้ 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 พิง
เลี้ยงแม่เลย
งามแท้อันนี้บ่ ให้ชื่อให้ชุดนี้ลูก หืม ไอซิน แล้วหล่าสิไปไสนี่
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน เอ้ยชาย วันที่ 1 เอ้ยชาย
มันกัดบ่ได้
หมากศิลา
หมากเปิ้ลโตพี่นะ
หมากเกี้ยง
มาแม่เกี้ยง หมากเกี้ยงค่ะ
อีหล่าอย่าเหยียบขี้ตมไหมลูก เกิบเปื้อนนะลูก ป้า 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 ไปเบิ่งดูว่า ป้า ป้าแล้ว บ๊ายบายเอ้ยลูก มาแลงพ้อกันเด้อ
น้องชายได้หมากนั่น
พ้อกันอยู่ไส
พ้อกันอยู่เฮือนนี่แหล้ว <laughs> พ้อกันอยู่ไสจ้ะ เอาป้าลงมา ตะเวนป้าสิลงไปดินเฮือนใน ลงไปก็ โอ้ เบิ่งแน่ ทางเนาะ
ทางหมูเนี่ยจะนิ่งเต็ก
ไปดู รถมาเลยลูก ไป รถมาเลย เข้าไป ไป ขี้ตมขี้เกียจไป
มาเพื่อนเด้อ
บาย
มาเพื่อนเด้อ
ไอชินฝากเสื้อมาให้
ไปกัน ไปเลย
บายบาย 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 ค่อยๆ เด้อ ล้มเด้อ ในผู้บ่าวพี่ ผู้บ่าว ผู้บ่าว <laughs> นี่แหละ ไปเข้าในไป เนี่ยบ่าวมาเลย ไป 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 โอ้ มา ไม่ได้ให้ลูกมา น่ะ ไอ้นุ่นไปแล้ว ไอ้นุ่นไปแล้ว ไอ้นุ่นคือบ่ให้พ่อไปฮับ ไอ้นุ่นนี่ คือบ่ให้พ่อไปส่ง บ่ไปบ่ มีรถนะ โดย สบายดี
สบายดี สบายดี
อ่ะ ซื้อข้าวไปกินเองบ่ นะ ไอ้นุ่นก็ไปโรงเรียนหมออาทิตย์ได้ดุ
ไอ้นุ่นก็ไปโรงเรียนลูก
นุ่นไปโรงเรียน
กินคาบเที่ยงคาบหนึ่ง
กับข้าวกินอยู่เพื่อน
แม่แล้วก็คาบแดงก็มากินเฮือน
กินเองบ่ได้ครูให้กิน
ผู้ให้กิน
โอ้หรือว่าหากินเอง
แต่ว่าผู้ใดกินเองก็กินเองเด้อสินะ แล้วยังกินเองบ่เป็นอยู่
เนาะ
เลย
ว่าชีนะโทรหาพ่อเจ้าอยู่ป้าบิ่งชื่อทานแต่เพิ่นแบ่งให้
อ๋อ
สี่สอบ
ยังอยู่มองนอนนั่นแหละ
โอ้มือใหม่เพิ่นแหละมันนี่ก็สิออกแล้ว <laughs> อย่าไปเลยลูก
เออ
มา
แม่น้องแต่งตัวงามแท้
ป้าบิ่งเพิ่นว่าฝากแบ่งกันใส่เพิ่นน่ะให้บ่แสนสี่สอบ
อ๋อขอบคุณหลายๆเด้
ให้แม่ตู้แน่ โดย
อเนาะ ผู้ใดซีสอบโอ้ยล้นเติบแล้วหั่น
แม่ แม่ เสือบิวเลย
เสียบิวอยู่ทั้งบ่ลูก
เออไปฉันอ้ายไปก่อนเด้อ
โดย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 ป้าป้า
เอ้ย ส่งอ้ายก่อนกลัวแล้ว
โดยโดยป้าได้น้ำลัง
เสือบิวยังไง
นี่ท้องเฮือนน้ำปลาปลาผู้ป้าไปเบิ่งป้า บิวก็ไล่คือกันแบบเดียวกันเลย แบบเดียวกันเลย ให้ป้าปาได้แล้วดุ ถามแล้วดุ ได้ได้บ่ ให้ดุ พวกขึ้นทั้งนี้ลูกหล่ะขึ้นทั้งนี้ ขึ้นทั้งพี่ เลย เอามาเกือบตัวนั้น เกือบขี้ไล่นี่ <laughs> ตะขีบถิ่มเลยเกือบถิ่มเลยอันนี้ ขึ้นไล่บ่ดุ
ไปโรงเรียนนี่
ถอดไว้เกือบบ่นี่ เอาเกือบไว้ก่อน มาแม่ปิดประตูก่อนลูกเด้อ เลย ป้าป้าป้าสวยได้นี่ น่ะนั่งอยู่พี่บ่ดุ บูบูนั่งอยู่พุ่นดุ หนึ่งสองสาม ตึมโอเคปิดประตูก่อนเด้อป้าลุง โอเคปิดประตูเรียบร้อยแล้ว ป้า ให้น้องพิงเด้
แม่น้องพิงพี่
น้องพิงเด้ อ้าวลูกหล่ะเป็นมูกบ่ลูกหล่ะเซ็ตดู
เฮ้ย
เป็นมูกคนนะ
เออไปนั่งไกลแท้น่ะ
มานั่งแม่พี่ดุ
คนนั่งไกล
ไปนั่งไกล
ข้ามมาจ้ะข้ามมา มาไม่ต้อง นั่งเงียนมือไฟจับได้
มาดุ มานั่งพี่ปะ ไม่รู้ว่ะ
เจ้ากำลังจะวิ่งน้ำน้องบ่
เอาลง บ่ได้เปิดสิน้ำบ่นี่
ไม่ได้เปิด
บ่ ไปเบิ่งแล้วบ่ได้เปิดขึ้น ป้าป้าป้า แต่ ทีมกระดาษทิชชู่ ทีมชนะบ้านเพิ่นได้ดูเอ้ย
เนาะเป็นได้นั่นน่ะ
เพิ่นหายได้
เมื่อวันให้หรอก
เพิ่นบ่หายหรอก
เป็นมา
วันนอนเนี่ยวันนอนรับจ้ะ
นอนนับเลย
นอนพักนะ
นอนนำบ่ตื่นบ่ดุบ่
ทิ่มใช่เลยบ่โอ
ถิ่มซะเลย้ ป้าบะนี่
น้องในอยู่
เอาเบิ่งก่อนเด้อบิวไปนะบ่
โอเค สบาย
ค่ะเอื้อยไปนะบ่จักลูก
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เพราะว่าเอื้อยไปกับบ่แรงจังว่าแวเอื้อยมันสวยแล้วลูกเนาะ
แม่
หิวถุงยางเสือว่าอายเอื้อย
รออยู่
เอื้อยไปแล้วสวยเลย เจ้ารอแต่ฉาเสืองาม ยังอยู่ไม่แต่ว่ายังอยู่ เบิ่งเด้อเด้อเบิ่งรถประตูเด้อ
ประตูไป
แล้วก็รถประตูไปนั่นแม่นแม่นแม่นน้องเอื้อยบิวไปแล้ว
มันไปแล้วประตู
ไปแล้วลูกเอ้ย โมเห็นรถประตูน่ะไปแล้วลูกหล่ะ
ไล่บิวป่ะ
ไล่เอื้อยบิวเลย
พุ่น
น่ะ
เขาไป ไล่บิวอยู่
น่ะมีแต่รถหน้าเตียงน่ะ รถประตูไปดะดุ
รถเตียงจอดไหน
อยู่หลังบ้าน
โอ้
หลังเธอเพิ่นใหม่
เพิ่นมาจอดกับเธอใหม่
โอ้
ไล่ไล่ไล่
โอ้ย
แม่อันนี้
อันนี้หันไม่คือรถเฮาก่อนดอกเด้อมาบ่แรงจะหายเอื้อยดอกเด้อ เฮ้บ่
หายบิวโล
ใช่เอ้ยบิวอยู่โรงเรียนพวก บ่รู้ อ๋อ
ไม่เอาให้เอาบิวดูให้เอาบิวดูไป
ให้บิวอยู่รถก็ไล่โอ้ โอ้ยโอ้ยอ่ะ ใช่ค่ะเว้ยคนไทยบ่นี่ใช่ค่ะ
เด็กเทพ
เด็กเทพบ่มันในทางน่ะลูก ฝนตกเปื้อนซ้ำ
เปื้อนซ้ำ
แม่น ขี่รถจักรนี่แม่พาล่มรถนี่ ไอ้บ้าลงไปแล้วกินนี่
เอาบ่าบ่ได้ลองเอาบ่าบ่ได้ลองจี
ไม่ล่มได้แม่เราเก่ง
ไม่เราเก่ง
เราบ่ขี่รถใหญ่เรามินแอร์
แม่
แม่น
น้ำพริกน้ำพริกกันเป็นแม่
ขี่รถใหญ่ละเอียะไอ้บ่าว
ไอ้บ่าวขี่รถละเอียะ
ไอ้บ่าว ไอ้บ่าว ไอ้บ่าวน่ะขี่รถ
มานั่งกับแม่แล้ว เอาลูก มานั่งพังพี่ลูกมานั่งข้างขาแม่พังนี่ โอเค สามคนพอลูกเด้อ เห็นยังไหม
ส่งลูกพิงโรงเรียน
ส่งลูกพิงไปโรงเรียนป่าดงเลย นุ่งสุดงามมื้อนี้ สุดใหม่มาแต่ใส่ก็สุดนี่บ่
มาแต่เฮือนใน
มาแต่เฮือนในไผก็ฝากมาให้บ่ ไอชินอยู่ไสลูก ชินอยู่กรุงเทพ ไปยังบ่ฮอด2 เดือนผู้จักเสื้อผ้ามาให้หลานเลย
บ่ลูกปลา
เอ้ยบิวตัวนึงพิงกี้ตัวนึงแล้วก็เอ็มตัวนึงเอ้ยทรายนั่นหาซื้อยากเอ้ยทรายนั่นวะ
สำนั่นพอดียากแล้ว
แม่นได้ซื้อให้3 คนก่อนนะ ไอ้บิวกับพิงนั่นลายเดียวกันเลยเสีย สีดำแล้วก็การ์ตูนกาเดียวกันแต่ว่าเบอร์น้อยกับเบอร์ใหญ่ ทำใส่กับฟ้าแฝดปะจ๊ะ
เออ
นะพิงนะ
ใช้ดูที่เจ้าสิไปให้ไอเดียวน่ะ
ใช่
ใช้ที่เจ้าไปเออนี่อยู่นี่
ไปหาเอ้ยอยู่โรงเรียนบ่ดุ
ให้เอ้ยอยู่โรงเรียนก็ได้คำพ่อเอ้ยเออก็ คำบ่พ่อก็เมื่อให้เอ้ยอยู่เฮือน
บ่พ่อกับเมื่อให้เอ้ยอยู่เพื่อนเนาะลูกเนาะเดี๋ยวเอ้ยแกเมื่อเพื่อนคือกัน เอา
อืม
เอาไว้
เรียนเหมือนกันนะ
เอ้ย
ฮะ เพิ่นป้องกันความปลอดภัยประชาชนลูก
เพิ่นก็ทำ หน้าที่เพิ่นนั่นแหละลูก
เพิ่นตามนาทีเพิ่นได้ลูก เพิ่นเบิ่งว่าไผแล่นรถไวแล่นรถช้าเพิ่นก็บอกเพิ่นก็เตือน
อืม
แต่ย่านประชาชนตกขุม
อืม
หรือว่าอันตราย
เดี๋ยวลาตัวเล็กเขาคู่
<laughs> เราได้คำฮู้บ่
เราได้คำพูดว่าเราได้ค่ะ
<coughs>
เอาก็ทางเยกเยกเยกเลยปลาดุงเลย
อะไรอะไรลูก
เราได้คำฮู้ติ
เราได้คำพูด
คำฮู้แท้เราเด็กนี่บ่
เฮ้ย
น้องเพลงใหญ่มากน้องเพลงอย่าเป็นยังก็ดุ
เราเด็กเฮาอยู่บ่อยู่เฮือนน่ะนะบ่ได้เอามาบ่
บ่พิง
ฮะ
เจ้าใหญ่มากเจ้าอย่าเป็นยัง
เราได้คำฮู้ก็อยู่นำคุยุยพุ่นแหละ
พี่
เออนี่บ่ซะ
เอ
โอ้
อปลานี่บ่จักแท้เราเล็ก
เออบ่จักแล้วเนาะ
เนาะ
โอ้นี่บ่
เราเล็ก เราเล็กนี่เหรอ
อยู่พี่อ่ะ เราได้คำฮู้ว่านี่
เราได้คำหู
คำฮู้เลยเด้อ
อู้
คำฮู้เด้อ เด้อไป
อู้อยู่ตอนเราบ่ดื้อ
ป้า
โดย
อยู่เล็กไทย
นี่
เราได้คำหู
เราได้คำฮู้กันนะ อยู่ไสอยู่นี่
ไม่นะดูกระทับกระเทียเฉยอ่ะ
โอ้ยเสียเลย
โอ้ย
ไป
เสือ
ปาดลงเลยฮะ
จะไป
เชื่อบิว
จะไป
ปาดง
จะไปใช้
เบิ่งหอมแก้มเหมือนคุณยายก่อนคุณยายว่ายิกแกล้งกันได้ปะ นี่
ใจคุยอะไร
คุณยายอยู่ฝั่งไทยเหรอ FC น้องพิง
คุยอะไรปี
คุณยายบ่นี่ เอ้าบ่แม่น้องพิงบ่แม่นบ่ซะ
แม่
บ่แม่นเอ
คุ
อ
เอ
ย
อเปลี่ยนใช้เป็นคุณยายบ่ลูก
แม่ ในบุญอยู่นะ
โอ้
ไก่เปิดเปิด
มาเออ นี่ ปาไปพ่อกันอยู่โรงเรียนเด้อปาลุงเด้อบ้านนี้ก็ทักปะเทียอยู่
ฉลาด
ยังจันสลัดเด้อ
ฉลาด กับขาปู
นามสกุลลูกผิงสิเหรอ
พิง ชื่อแท้เจ้าชื่อหยังดุ
ฉลาด
บ่แม่น
ฉลาด
พิงกี้ จะครบทุกอย่างนะพิงกี้
กี้ชาตา
คือพิงกี้ฉลาดจันฉลาด
พิงกี้จันฉลาดโอ้ เปียกกับท่านหันเลยหัวต้องพิงตุบเลย
เนี่ยมันก็เบรกมาแบบสุดยอดเลย
เปียกกับท่านหันเลยดีแต่หัวต้องพิงบ่ตำบ่ลูกกินนี่
ตำบ่
ตำโทรศัพท์พี่ดุ หัวละตำโทรศัพท์หน่อยนึง
บ่หลาย
ทำลายโอ้ยบูนั่นพอดูพอ
พอแล้วลูก
พอลุงลาตาบ่ได้นะ
บ่ตำก็ตำดีเนาะ
จับโทรศัพท์มาตำละผ่าเองเลย
แม่ไปเฮ็ดนี่
แม่ป่อยมา เพียง เพียง
แม่ ค่อยๆเลย
นี่นะเอ้ยนะเอ็นว่าสาวสวยนะ เห็นปะ
ก็จะช่วย
เอ้ยสาวสวย มันในมูนะพิง
ไป
นี่นะ มูขึ้นสูงนะเห็นปะ
ใช่บูจา
เอ้ยมูขึ้นสูง มูขึ้นสูง
มาดู
มันดูถึกฝนแล้ว
พวกมันดูได้
แมน
ก็ดู
มูขึ้นสูงมูขึ้นกินหาหากินหญ้า
ให้น่ะ
โน้ย นะแม่บ่าวพี่แม่บ่าวเราจนเมื่ออะไรน่ะ เอ้ยน่ะโรงเรียนอาทิตย์นี่
นิดหน่อยนะ
มาเรียนน้อยเจ้าอะไรดอก
ฮะ
เดี๋ยวไอ้ทรายกับวันที่ 1ไอ้ทรายก็สิมาเรียนอยู่นี่แด้นี่
ใช่
ไอ้ทรายไอ้ออนก็สิไปเรียนน้ำน้องพิงบาทนี่ ไอ้ออนก็ จะได้รับลูกเพิ่มแล้วบาทนี่
ไป
จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามแล้วบาทนี่ไปแล้วอยากรอถ่าอยู่นี่ไอ้ออนกะ เมตุ้ยสิให้มาเรียนอยู่โรงเรียนน้องพิง เมตุ้ยว่าเรียนอยู่บ้านเฮากะพ่อปู่ปู่ปาปา มากับไม่แต่หาดิน
อร่อยเลย อร่อย
ไอออนวันที่ 1คนลูกวันที่ 1เราสิมานำ
มาไป
น้องพิงกันแล้ว ไปบ้านนี้ไปพอกันอยู่โรงเรียนเด้อป้าลุงเด้อ
บอกให้ไปดูล่ะ
ฮะ น้องพิงนับฮอตเช้าบ่ดุ นับมึงดู
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เก่งหลายตบมือให้พิงกี้แน่ป้าดุง
เดี๋ยวมาแล้ว
จะแม่
เอาไม่ตบอะไรไม่ตบน้ำผิงไง นี่
ดูสิ
เอาหนึ่งวันมึงดู
น้องมาเขาสู้ไม่คือน้อง
เพิ่นงามบ่นี่
โอ้เนาะ
น้องว่าเขาสู้หาพี่ชีโพหาพายโอชื่อชื่อชาเบเบ อะไรเชส
โอ้เก่งหลาย
แบบนี้แหละ
เก่งเก่ง
คอยเว้าใช่แหละ
คอยเว้าลูกเด้อปลาลุงจังฟัง ง่ายลูกเด้อ
รัวเลยว่ะ
น้องมา
เฮ้ย ปาติเว้ย เอากอไก่มึงดู
ขอไก่
กอไข่
ขอไข่ขอไข่ขอควายงอวัวตอตอชอชาชอชารอยังรอเล็กตอตาชอชอชอชุ แม่ใหม่วะ
บ่เอาไม่ได้ต่อเลยแล้ว
บ่ไป ทอทุ่งแล้วก็หยังบ่แบ่บ่ นะลูกทอทุ่ง บ่ไม่ก็อีเอาลายจะไม่แล้วดูว่าถืออยู่ เขาโรงเรียนแล้ว
ทอทุ่งเลยมันยังหรอก
ขอไข่ขอไข่ล่ะ
ได้แล้วลูกได้แล้ว
ขอไข่ขอไข่ขอควาย
ลูกต้องบอกกอไก่ก่อน
กอไก่ขอ
ไข่
ขอควายมาม่วงตอตอชอชอเอ
ฮะว่าเห็นห่านก็หอห่านแต่บาทนี่
เห็นห่านที่ใช่หอห่านเลยที่โอ้ยเนาะ
คนน่ะมันน่ะนาดินถือขนมหมูปะ ลงนมนาดินปะเอาไว้ลูกเสือเออบิวนะดุ จัดพุ่งก็ได้ไปจัดมันกว้างพอได้ยังมา
เอ้ยเข้าเรียนไหนลูก
เอ้ยเขาเรียนได้ไว้ใบนะแม่ลูกเด้อเดี๋ยวหมู่ชิญาติเสือเอ้ยลูกเด้อ โอเคปะ
ชื่อเอ้ยยัง
เจอบิวนะไอ้แม่ถือให้ลูกเด้อ ปะบัดนี้ป้าลงปะ
เข้าเรียนเลยได้เข้าเรียนเลยได้ลูก
ลงปะ
เอ้ยดิน
โอ้ไปไงแวะไปเสียขาลานก่อน บอเด้อของดิดลูกบอลบอกมากก็จะเอาลูกเด้อ เป็นไฟลูกบูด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  เอาไว้ช่วยเลยลูกปะ
เนี่ยมันเป็นยัง
ป้านี่ปะ ป้าไม่ใช่กระเป๋าหายเด้อนี่เด้อ ลูกเด้อมาลูกปะ
36 37 1 บาทบ่พอค่ะ
เดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมานำเงินน้อยให้ ป้าลูกปะ ยังไว้ลูก จะเป็นคนสวยแล้วมันนี่ แกได้บ่ มาไปแกให้ เออไปย่างๆก่อนไปเข้าห้องก่อน <laughs> เขาเรียนก่อน <laughs> บายบายบายสบายดีคู่ก่อนดุ สบายดีก่อนโดยบายบาย <laughs> กินขนม ป้าป้า ไปแล้วไปเอาเงินทอนก่อนป้าดุงเลย ส่งเขาห้องแล้ว โอเค ส่งน้องพิง ไปเข้าโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วออกสองอย่างมานี่ โอ้ยเอาในวานแต่ว่าแรงเนี่ยแย่นของดิ่นบัวรอดยุบฝากไว้น้ำปลาต้าเลย ฝากน้ำปลาต้าก้อนเพิ่นนะ
คะแนนว่าเพิ่นว่าฝากไว้ก่อน
ดีแล้วบ่อยากเอาเสือเข้าไปให้เอื้อยอยู่โรงเรียนอีก
เนาะ
<laughs> ดีแต่เอาไว้ในรถก่อนบ่แรงจังให้เอื้อยเพิ่นนะ พอดีทั้งระบาวเนาะทั้งในน้ำเอิ้นว่าระบาวแต่เป็นน้องแม่ หรือว่าหน้าบ่าวเนาะ บ่าวซิน แต่เพิ่นเอิ้นอ้าย เพิ่นไปทำงานอยู่กรุงเทพรถเห็นเสืองามเลยฝากมาให้หลาน
โอ้นึกว่า คือว่าไอ้บิวมาแล้วเลยนึกว่ารถไอ้บิวมาอีกจ้ะบ่แม่น
นี่บ่ โอ้ คือกันบ่
แม่น
แต่ฝากเสือมาให้หลานแล้วก็ยังให้มาให้เอื้อยนุ่งน้ำกันอยากให้คือกัน <laughs> ป้าซันบันนี้ทั้งเฮาซีไปใส่ต่อกับจังว่าการให้พี่น้องเอ้ยมาส่งลูกสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ จังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC หลายๆเด้อที่หักแพงทั้งสองแม่น้องน้ำผิงตลอดมาและก็ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี